มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ยกระดับคุณค่าชุมชนท้องถิ่นด้วยนวัตกรรม โดยดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำ มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาพื้นที่และผู้ประกอบการที่ยั่งยืน ผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มุ่งเน้นในการช่วยยกระดับชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาทักษะอาชีพของคนในชุมชนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมทั้งขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย โดยได้รับการพิจารณาจาก สปอว ให้เป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม สาม กลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่น และได้รับสนับสนุนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในการพัฒนาเชิงพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา และพัฒนากำลังคนขั้นสูง ตามนโยบายพลิกโฉมมหาวิทยาลัยกลุ่ม สาม Reinventing University โดยบูรณาการการเรียนการสอนและการวิจัย โดยมีทีมนักวิจัยลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาชุมชนให้กับท้องถิ่น ทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา จนคว้ารางวัลชนะเลิศ Times Higher Education Awards Asia สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสำหรับมหาวิทยาลัย ในสาขาการมีส่วนร่วมที่โดดเด่นในการพัฒนาภูมิภาค Outstanding Contribution to Regional Development มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ยังได้รับทุนสนับสนุนงานวิจัย การยกระดับเศรษฐกิจชุมชนสร้างสรรค์ และสำนึกท้องถิ่นด้วยฐานทุนทางวัฒนธรรม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา จากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพทและทุนสนับสนุนงานวิจัย การจัดการความรู้ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป ที่เป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น เพื่อการพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช นอกจากนี้ ได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ บพข ในงานวิจัยการสร้างความเข้มแข็งด้านการตลาดท่องเที่ยว พื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบของประเทศไทย ด้วยการต่อยอดแพลตฟอร์มการจัดการโลจิสติกส์ท่องเที่ยว มาตะลุ่มน้ำ จังหวัดพัทลุง มหาวิทยาลัยมีนโยบายสนับสนุนโครงการสตาร์ทอัพ ทำให้นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและวิทยาลัยนานาชาติดิษยสรินได้รับการคัดเลือกผ่านกิจกรรม Smart Start Idea by เจ เอส บี Startup จัดโดยธนาคารออมสิน และนักศึกษาปริญญาโทได้รับการคัดเลือกจากโครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น เทส Youth Startup โปรแกรม Incubator Incentive Program มูลค่าโครงการรวม หนึ่ง ล้านบาท จากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม เทส Fund ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหาร มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับจังหวัดสงขลา และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ในการมุ่งเน้นบริการวิชาการ และการวิจัยสร้างองค์ความรู้ และพัฒนาอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งชันโรง เพื่อการจัดตั้งศูนย์กลางความรู้ผึ้งชันโรง อุง จังหวัดสงขลา Hub of Knowledge Stingless Bee สงขลา Province ให้แก่ประชาชนในจังหวัดสงขลา เพื่อร่วมกันพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งดำเนินโครงการมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลาง สงขลา Gastronomy Network สำหรับส่งเสริมและพัฒนาอาหารของจังหวัดสงขลา โดยเน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักในระดับชาติและนานาชาติ ภายใต้ภาคีเครือข่าย Thailand Gastronomy Network เราจะพัฒนารอบด้านอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดนิ่ง เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สร้างสรรค์สังคม ตามพันธกิจอุดมศึกษา ด้วยการบริหารจัดการสมัยใหม่ ตามนโยบาย Reinventing University กลุ่ม สาม
เด่นนำมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มั่นในพลังขาวแดงแห่งเรา ด้วยแรงแห่งพ้องเรายิ่งใหญ่ร่วมใจร้อยรักศรัทธา เด่นตรามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ส่องใสรังสีสำแดงศักดา